สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ 7 กันยายน 2022 กันอีกครั้งนะครับ บทบัญญัติคือกฎหมายทางศีลธรรมที่พระเจ้าเขียนไว้ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคน เราจึงรู้ดีรู้ชั่ว บทบัญญัติหมายถึงกฎหมายทางศีลธรรม กฎแห่งการกระทำดี กระทำชั่ว กฎแห่งการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งพระเจ้าเขียนไว้ในจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิด และมนุษย์พยายามเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรให้ได้มากที่สุด เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตร่วมกันบนโลกใบนี้ ให้เต็มไปด้วยความสงบสุขมากที่สุด ผู้ชอบธรรมหมายถึง ผู้ที่ปฏิบัติตามกฎแห่งกรรมนี้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่ข้อเดียว ความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยในพระคัมภีร์ไบเบิลในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 3 ข้อที่ 10 ถึง 11 ได้บอกว่า คนทั้งปวงที่พึ่งการทำตามบทบัญญัติก็ถูกสาปแช่ง เพราะมีเขียนไว้ว่า ขอแช่งทุกคนที่ไม่ปฏิบัติตามทุกสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือบทบัญญัติ เห็นได้ชัดว่าต่อหน้าพระเจ้าไม่มีใครถูกนับว่าเป็นผู้ชอบธรรมได้ โดยบทบัญญัติ เพราะว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตโดยความเชื่อ ในพระธรรมยากอบบทที่ 2 ข้อที่ 10 ได้บอกว่า เพราะผู้ใดทำตามบทบัญญัติทั้งหมด แต่พลาดไปจุดเดียว ก็มีความผิดเท่ากับละเมิดบทบัญญัติทั้งหมด ในพระธรรมโรมบทที่ 3 ข้อที่ 20 ได้บอกว่า ฉะนั้นไม่มีใครได้ชื่อว่าเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยการรักษาบทบัญญัติ บทบัญญัติเพียงแต่ทำให้เรารู้ตัวว่ามีบาป พระเจ้าอวยพรครับ